เลยยานเลย โอ้โหโอ้โห โอ้เก่งขนาด รถแห่บ่มีลงอีกเอาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs>
หายรถโบสเลียดเฮา
ขายด้วยน้ำเต้าเนาะ หาบไก่เถอะพ่อนาง
เยื่องบ่
ไก่เติบบ่
เยื่องเจ็ดเด้อนะ อ่าเด้อเนาะ โอ้โหได้ เออน้องมันจะพูดเลย
ไก่ไก่เติบได้ เพิ่นข้ามได้ทุกคนเนาะต้องใช้นี่เนาะ ถ้าเป็นรถธรรมดานี่โอ้ยากได้ ยากได้ข้ามน้ำนี่เนาะ ถ้าเป็นรถธรรมดานี่ยากแน่นอนเลยข้ามน้ำนี่ทุกคนเลย อันนี้ก็เดินทางเข้าสู่หมู่บ้านชนบทเก่าพี่น้องมาติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ย่างข้ามที่ได้เนาะ เก็บรถเลยเนาะ จะความซี่นี่ได้เนาะ ต้องซอยเรือกันเนาะ บางครั้งบางคราวนี่ยากพี่น้อง เออเป็นบ่อนนึงอีกนี่ก็เนาะ บ่อนแก้งอะล่องนั่นก็ยากเนาะต้องได้ใช้คนสุกเนาะ นี่ก็ต้องยากเนาะต้องได้ซอยเรือกันต้องหลายคนมาเลยเนาะ เพราะว่า มันเป็นแม่น้ำใครแต่มันเป็นหินทุกคน เขตนี้เป็นหินเนาะ เฮ็ดให้ ไปมาสะดวกเนาะ เออสะดวกไป ได้ในฤดูแล้งเด้อ ถ้าเป็นฤดูฝนนี่ยาก ยากได้ทุกคน ฤดูฝนนี่ยากเด้อเนาะ ถ้าผู้ใดจะไปยามาเที่ยว เขตเมืองนอกเนาะ ต้องมาในฤดูแล้งเด้อทุกคนเด้อ ต้องมาในฤดูแล้งเนาะ เขตนี้ก็สวยสดงดงามเนาะ พี่น้องทุกคนเนาะ เออ แล้วยามค่ำๆแรงๆเนี่ยนี่โอ้ งามหลายทุกคน นี่รถจักรมาแล้ว เป็นรถจักรลุยน้ำทุกคนเนาะ เออมาฮอดแล้วจะลงเนาะ ฟังเทียนดีๆ ได้จูงไปบ่ จูงไป เออติดเลย โอ้ลุยเลยพี่น้องทุกคน รถแรงรถแรง มันเป็นการชินเคยเลยเนาะ เราเคยเลย เออจะมาเป็นอย่างไร เวลาไปนี่เนาะ มันเป็นการชินเคยเลยทุกคน ชินเคยแล้วไปมากก็สะดวกเนาะ ชินเคยนี่ก็ยานนี่เลยนี่น้องเอ้ย
มาล้างรถตรงนี้ได้ อ่าไม่ได้ไม่เลย หักนอก แต่เขาเจ้านี่เคยขับรถไปมาแถวนี้ก็คือว่าเจ้ามีความชำนาญในการขับรถข้ามน้ำ
มีความชำนาญเป็นประจำ
ออกไปเลย
เลยยานเลย
โอ้ โอ้โอ้ย
โอ้โหโอ้โห เก่งขนาด
เฮ็ดเฮ็ดผมมีลบ
รถแห้งบอไม่ลงนี่เอาเลย
อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วมาเลย
หักหักหัก
ไปเลยทุกคนเนาะ
เอาได้เฮ้ยลงเซ่ได้
ลงเช่ได้
เขาเคยแล้วนะเขาเป็นยาน
ปริยานเลยทุกคนเนาะ
แต่เท่านี้ตกใจเริ่มปิดหน้าลงโหยแบบนั้นนะ
คนนี้มาล้างเนี่ยฮะ ล้างคนนี้ข้างนั้นหาอยู่หากิน เนาะ
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เจ้ามาบอกเขาเจ้าขับรถเก่ง สุลายไม่ยิ่งมาแต่เย็นอยากขับข้าวกันแล้วมีก้าวห้าม หลบซ้ายครับห้ามเฮ้อ
สลาย สลายผู้ชายเนาะเจ้าข้ามเฮอพี่น้อง มาเย็นดาวตับข้าวมาหาอยู่หากินมาแต่ให้แต่หน้าเนาะ
โอ้ล้างรถนี่หน่อยเนาะเนาะ
ไอ้โถไอ้โชน
ล้างรถก่อน เออ นึกไปหากระเย็นที่พุ่นพวกเราแล้วรถ
อ่าแต่ย่างข้ามที่ได้เนาะ เพื่อสิฮอดเนาะผู้สาวมาแต่ คนมั่นพี่น้องคน ย่างสองคนเนาะ อาบน้ำ
ไปด้า
อ๋อไปเด้ออาบน้ำ
เออ
เออแม่นน่ะ ถือไม้ไผ่เฮ้อพร้อมเนาะ
เออ
หากินเลยบ่จ้าจ้าบ่
เออ
หากินเลย
เจ้าไปหากินเลยในการป่าได้
โคมพร้อมการป่าการเขต
การป่าหามองเนาะเสมองเนาะ เออเอา
โอ้
คือถือผ้าห่มไปพร้อมนอนอยู่พุ่นเลยบ่ อ๋อเสมองพร้อมเนาะ ไผ่เฮ้อนี่ไปหาปลาบ่
แม่น
อ๋อถือข้าวพร้อมมากินข้าวพุ่นเลยเนาะ
ฮ่าติดข้าวไงเนี่ย
อ๋อ นั่นนะ
เสียบเสียบ
ถือข้าวพร้อมมองพร้อมไปไปไป
ไปไหน
รถพักเชิญนี่
อ่ามาแต่เลี้ยงควาย
รถพักบ่
เอ้า คิดว่าหาเมื่อกี้หดพักกันเนาะ
ขมูลบ่นี่ปี ขมูลบ่ รถพักได้นี่อันนี้สูตรนะ อ๋อ นั่นแม่เจ้าบ่ ปีบ่นะ โมแมน อ๋อ นะ เบิ่งผู้สาวรถพักยามแรงก่อน
ผักหอมงามแท้เนาะ
เออคนก็งามเนาะ
คนก็งามงามคือคน
คนก็งามพักก็งามเนาะ อ๋อให้อ้ายฮดซอยบ่ฮะ นี่มีผักหอมเปรย์ผักบูได้สูตรเรานี่คักคัก เรื่องเริ่มเป็นมาก
โอ้มีมาแต่งพอเนาะแม่เฒ่า
ต้องมีเบอร์ออกมาแก้เบอร์
อาชีหาบน้ำมือกินบ่นั่นน่ะบ่แม่นบ่หาบ หาน้ำมือใช้บ่น่ะ
แต่กูด่ากูย่าต่อเลยนะ
<laughs>
แต่กูด่าต่อเลยบรูค่ะ
โอ้นี่ปลูกมาแต่งพร้อมผักหอมเนาะ
เอาเว้นทางให้บ่ ตันตันเท่าไหร่เนาะ
เก็บผักโบ
ทางการที่ทาง
เก็บผักโบมากินแลงกับลาบกับก้อย
ตัวผู้โหดผักตัวบัตร
เมื่อเช้าบ่หดนี่
อืม
เออมื้อแรงเลยให้ผู้สาวหด ลูกสาวบ่น่ะ
ผู้สาว
ได้ครอบครัวเลย
บ่มี
ยังบ่มี
เออ
โอ้ผู้สาวได้น่ะเด้ โอ้ได้โหคักเนาะกกอัน น้ำนี่เนาะ
เดี๋ยวแล้วยังบ่ เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเลยบัดนี้นะ
มาแต่ก้นมัน โอเคจะอันสารด้วยไม้ไล่เนาะคน สารด้วยไม้ไล่โอ้ นี่นาทาวอนดีอยู่ได้ โอ้ยเบิ่งแน่นตึกๆมันสิเข้าฮดบ่ ผู้ชาวได้ บ้านแสนทุกคน นางงามเนาะ นี่ รถแก้มัน แก้มันต้น อ้าว เต็มรถเลยเนาะ ผ้าพื้น โอ้ผ้าพื้นไม้ ไม้ยางโบงเนาะ อืม ผ้าแล้วมันลุกดีกว่าเนาะ ท่านั้นกับผ้าคือกันทุกคน ชาวบ้านเศษเนาะนี่เนาะการติดตามรับชม บ้านแสนเขาจะตักน้ำห้าม ใส่กระตุกได้ทุกคนเลย สลายประชาชนเขตนี้เขาแก้มันต้นเนาะเฮ็ดมันต้นเป็นอาชีพหลัก คนชาวบ้านแสนเนาะ ใช้รถไถ แห้งได้สุก รุ่นนี้แห้งเนาะ เพื่อว่ามีคู่เฮือนเลย ต้นเนาะหลัก ไปห้ามเอาน้ำบ่ ห้ามน้ำ ไก่เท่าบ่น้ำช้างเนี่ยไก่เท่าบ่ พี่สาวมาตามน้ำมันมันเป็นน้ำช้างแล้วนี่เนาะ ฮะ
หายรถโบเชเลียดเฮา
ไก่เดินน้ำเต้าเนาะ หาบไก่แต่พ่อนาง
เยื่องบ่
ไก่เติบบ่
เยื่องเจ็ดเด้อนะ อ่าเด้อเนาะ โอ้โหได้ เดินน้องมันพุ่นเลย
ไก่ไก่เติบได้